จากความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคในศาสนาพุทธนะครับ มีความเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนา อย่างเช่นในงานบุญประเพณีบวชนาค ประเพณีบุญบั้งไฟ ไหลเรือไฟ หรือออกพรรษานะครับ ก็จะปรากฏความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคทั้งสิ้น เมื่อครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางไปบำเพ็ญเพียรที่ร่มไม้จิก ทางตะวันออกของพระมหาโพธิพฤกษ์เป็นเวลาเจ็ดวัน ในช่วงนั้นก็ได้มีฝนตกลงมาถึงเจ็ดวันนะครับ พญามุจรินนาคราชจึงได้ออกมาจากดินแดนใต้พิภพ มาขดล้อมร่างของพระพุทธเจ้าไว้เจ็ดชั้น แล้วแผ่พังพานปกคลุมเบื้องบน เนื่องจากไม่อยากให้ฝนตกถูกต้องตัวพระพุทธเจ้าครับ ผ่านไปเจ็ดวันนะครับ เมื่อฝนหยุดตก พญามุจรินนาคราชจึงได้คลายตัวออก และแปลงตัวเป็นชายหนุ่มยืนพนมมือต่อหน้าพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้เองนะครับ จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก พระอาจารย์วิเชียรจันทสาโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าปากโดมท่านเล่าว่าการสร้างพญานาคนี้เกิดจากนิมิตของท่าน ท่านจึงได้สร้างพญาธนมูลนาคราชขึ้น และถ้าหากกล่าวถึงพญาธนมูลนาคราชนะครับ ในตำนานของพญานาคก็จะเป็นหนึ่งในสี่ของพญานาคชั้นสูง ในตระกูลเอราปถะ และมักจะถือกำเนิดแบบโอปาติกะ ก็คือเป็นพญานาคในชั้นปกครองนะครับ ที่อยู่ในแม่น้ำคลองบึงหรือในอากาศ จนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาครับ พญาธนมูลนาคราชแห่งวัดป่าปากโดม ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสานตอนล่างเลยนะครับ เป็นผู้ที่เปี่ยมบารมีและตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลทั้งหมดในแถบลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ และองค์นี้ถือว่าเป็นนาคษัตริย์ผู้มากด้วยกองทัพไพร่พล เป็นพญานาคที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ พญาธนมูลนาคราชนะครับ ก็หาได้เป็นนักรบผู้น่าเกรงขามอย่างเดียวไม่ ยังเป็นเอกในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับ และท่านก็ได้บำเพ็ญบารมีณแม่น้ำมูลมาอย่างยาวนาน กล่าวได้ว่าพญาธนมูลนาคราชท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดได้มาเคารพสักการะขอพรท่าน มักจะเกิดความอัศจรรย์ขึ้นมากมายแก่ผู้ที่ศรัทธานะครับ จนเป็นที่เลื่องลือและกล่าวขาน จนขนานนามท่านว่าพญานาคพ่นทรัพย์ ก็หากเพื่อนๆมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ก็จะสัมผัสได้ถึงความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ได้เลยครับ ที่วัดป่าปากโดม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ